สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะฮะ อ่ะฤดูเก็บเกี่ยวข้าวเริ่มแล้วครับแถวบ้านผมนี่เป็นเจ้าแรก โอ้ปลูกข้าวพันธุ์อะไร ทำไมถึงได้สุกไวเร็วแท้ ดูดิครับ ใช่ข้าวกอขอหรือเปล่า พอดีผมเห็น เห็นบ้านผมอยู่ใกล้ๆฮะนี่บ้านผมอยู่ฝั่งซ้ายมือนี่ เจ้าก้านยาวก็จอดอยู่นั่นแหละ ก็เลยมาดูโอ้ นี่โดยมากอีกประมาณสักเดือนหนึ่งนะเขาถึงจะเกี่ยวข้าวก็ได้แต่เจ้านี้ ใช้ข้าวพันธุ์อะไรไม่รู้ ทำไมถึงได้สุกไวแท้เดี๋ยวเราไปดูกันโอ้น้ำนี่เปิดยังเนี่ย ก่อนที่จะให้รถเกี่ยวไปเกี่ยวเนี่ย อ่ะ ดี ซี เจ็ดศูนย์ จี ครับคูโบต้ารถเกี่ยว จะลงแล้วนะจะทำการลงแล้ว เดี๋ยวไปดูกัน จะติดไหม นะ แต่เจ้าของพื้นที่บอกว่าไม่มีทางติดหรอก จะเริ่มลงเกี่ยวแล้วนะ รถบรรทุกข้าวก็ พร้อมแล้วครับ อ่ะลงแล้วครับลงแล้วจะจมหรือเปล่า ข้าวอะไรลุงก็ไม่สุกไวแท้ ข้าวอะไรเนี่ย ข้าวอะไรก็สุกไวแท้
เอาไอ้ขอ
ก็ขอ
เอานาปังเหรอ
ข้าวนาปัง อ่าโอ้ เอ๊ะ แค่สองเดือนเองนะสองเดือนกว่าๆเองได้เกี่ยวข้าวแล้ว ก็ดีเหมือนกัน ได้เสร็จ ไวๆงานเกี่ยวข้าวจะได้ไปทำอย่างอื่นต่อ เออ ข้าวสุกไวก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าเวลาถึงช่วงเกี่ยวข้าวก็แล้วนี่รถเกี่ยวนี่ไม่ทันเลยนะ ทำงานก็ไม่ทันเลยฮะ คนจะแย่งกันเยอะเลยช่วงเกี่ยวข้าวนี่ข้าวสุกก่อนเลยสบายไม่ต้องแย่งใครฮะ ได้เกี่ยวก่อนเพื่อนเลยในหมู่บ้านผม เจ้านี้ เนี่ยครับรถเกี่ยวคูโบต้า ดี ซี เจ็ดศูนย์ จี ฮะ เจ้าของมีสองคันนะอีกคันหนึ่งเป็นแบบมีตู้แอร์ฮะ แต่วันนี้เอาคันนี้มา ดูดิ เอารถมาใส่พร้อมรถอีแตนซิ่งฮะอ่า รถอีแตนซิ่ง โอ้สงสัยจะมีปลาหรือเปล่าเนี่ย จะมีน้ำคุกคิกอยู่นะเนี่ยเห็นไหม เผลอๆมีปลานะเนี่ย อ่าน้ำยังไม่แห้งดีเลย หัวหน้าแม็กก็มาด้วยกันนะ หัวหน้าแม็กก็ขับรถเกี่ยวเป็นนะฮะ เมื่อก่อนก็ขับรถเกี่ยวตอนช่วง หน้าเกี่ยวข้าว แต่ตอนวันนี้ผมซื้อตัวขาดแล้ว อยู่กับผมตลอดปีกับแต่รถไถ กับแมคโครเป็นบางครั้งครับ วันนี้ผมเอารถไถมา เสริมความหล่อนะนี่นี่นี่รถไถผมจอดอยู่บ้าน บ้านเขาพอดีแหละ เอามาเสริมความหล่อเพราะว่าเขามีตู้เลด เห็นไหมรถแตนยังมีแผ่นเลดเลย มาเสริมความหล่อครับบ้านอยู่ใกล้ๆกัน แค่ซื้อแต่เลดมาครับเขาเชื่อมให้ แต่ตอนนี้เกี่ยวข้าวก่อนรถไถจอดไว้ก่อน เดี๋ยวเกี่ยวแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยลุยกันต่อ เสริมความหล่อให้เจ้า เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ จะเสริมอะไรเดี๋ยวเราคอยติดตามนะ เนี่ยดูวิธีการเกี่ยวข้าวครับ ต้องไล่เก็บมุมก่อนนะเกี่ยวข้าวเนี่ย เก็บมุมได้นี่ก็สบายเลยตัวกลางนี่ก็วิ่งเอาวิ่งเอาเลย อ่ะเฮ้ยสวัสดีครับ เจ้าของเป็นสอทอนะ เจ้าของรถเกี่ยวยกมือทักทายบุญรอด ขาประจำอยู่แล้วมาเกี่ยวหมู่บ้านผมเป็นประจำอยู่แล้วเจ้านี้ นี่ตอนนี้ก็เริ่มเก็บมุมกันนะ ข้าวกอขอครับสุกไวดี เดี๋ยวพอถึงหน้าเกี่ยวข้าวแล้วไม่ต้องไปแย่งใคร สบายเลยนี่ แค่นี้ก็มาครับตอนนี้ แค่นี้ก็มาเกี่ยวให้ แต่ถ้าถึงหน้าเกี่ยวข้าวนี่โหแย่งกันตะพื้ตะเพอ คนไหนให้ราคาสูง รถเกี่ยวก็จะไปให้เจ้านั้นแหละเป็นธรรมดาครับอาชีพของเขา ขับเองเลยครับเจ้าแก่ ขับรถเกี่ยวเองเลย แล้วนานี่จะเกี่ยวปะเนี่ย โอ้โหนานี่ ทำไมหญ้ามันเยอะกว่าข้าวเนี่ย <laughs> ฝนเพิ่งมาดีตอนปลาย เพิ่งมาดีช่วงนี้ครับตะกอนี่โอ้โห สูบน้ำใส่กันเต็มเลย แรงครับพอบทจะตกก็ตกหน้าดูบทจะไม่ตกก็ แรง นี่แหละเพิ่งมามีน้ำตอนช่วงนี้นะฮะตะกอนี่ไม่มีนะ สูบน้ำใส่เอาดีที่ว่าบ่อน้ำอยู่ใกล้ๆเลยสบายเลย เอ๊ะมันจะมีปลาช่อนมาเนาะ แต่ถ้าเป็นหน้าเกี่ยวข้าวนี่โอ้โหอย่าพูดถึงเลยหนูเยอะ วิ่งไล่จับหนูกันสนุก อ่าอ่า นี่ฮะ บางช่วงนี่รถเกี่ยวเข้าไม่ถึง ต้องอาศัยเกี่ยวงี้แหละ อาศัยคนเกี่ยวครับ เกี่ยวเดินเก็บไอ้ตรงที่ว่ารถเกี่ยวเข้าไม่ถึงเก็บเก็บปุ๊บแล้วก็ โยนเข้าตรงกลาง นี่นะครับช่างเชื่อมเลสประจำทีมงานบุญรอดวันนี้เกี่ยวข้าวให้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปทำเจ้า เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ ต่อ นี่ ตรงไหนรถเกี่ยวเข้าไม่ถึงก็ ใช้แบบนี้แหละ น้ำยังเปิดไม่แห้งเลย
ได้น้ำข้างในก็ติด
<laughs>
น้ำไม่แห้งก็ดีแล้ว
อืม
มันถึงจะไม่เป็นโคลน ถ้าน้ำแห้งมันจะเป็นโคลนแล้วรถจะติด
อ๋อถ้าน้ำแห้งแล้วมันจะเป็นโคลนต้องให้มีน้ำคุกคิกแบบนี้ใช่ไหม
น้ำคุกคิกคุกคิก
คุกคิกคุกคิกนะเหมือนสั่งก๋วยเตี๋ยวน้ำคุกคิกคุกคิก ดูดิว่าจะมีปลาหรือเปล่าเนี่ย มีไหม
โอ้ในน้ำมีปลาในนามีข้าวไง
อ่ะถูกต้องครับในน้ำมีปลาในนาต้องมีข้าว จะมีอย่างอื่นเป็นไปไม่ได้ นี่ เริ่มมาแล้วฮะเริ่มมาแปลงนี้เกี่ยวไหม อ๋อเกี่ยวหมดเลย ไอ้นี่ปลูกข้าวหรือปลูกหญ้าเนี่ย ปลูกหญ้า <laughs> บุญรอดก็ไปหาเซลเขาครับ เหมือนกันหมด นาของผมก็มีหญ้าเหมือนกัน ขึ้นอยู่ว่าใครจะมีมากมีน้อยนี่นี่นี่ โอ้วันนี้เอารถไถลากมาเลยนะลากรถเกี่ยว นี่รถไถสี่ห้าศูนย์แปด นี่ฮะ บ้านอยู่ใกล้ๆกันครับ ห่างจากกันกันประมาณ สองสาม กิโลฮะบ้านรถเกี่ยวนะเจ้าของรถเกี่ยว เอาละครับเริ่ม หันหัวกลับมาทางนี้แล้ว ทีแรกมันก็จะยากอยู่หรอกตามตะเข็บคันนานะ พอได้เอาทางคันนาออกแล้วปุ๊บเดี๋ยวโหทีนี้ก็วิ่งเลยปรูดเลย วิ่งเกี่ยวเลยฮะ ช่วงข้างๆนี่ก็จะช้าหน่อย อ่านี่ฮะทีนี้ก็จะสบายแล้ว หัวหน้าแม็กนี่มันกลัวจะมารอ จับปลาหรือมารอตีหนูเนี่ย แต่ช่วงนี้หนูยังไม่ค่อยมีหรอกอีกสักหน่อยรับรองล้นตลาด ช่วงเกี่ยวข้าวหนูล้นตลาด อ่าสบายแล้วเก็บรอบได้แล้ว นี่ เก็บรอบก่อนนะแล้วทีนี้เหลือจะเจาะตรงกลางก็สโลว์เลย นี่ อ่ะวันนี้บุญรอดก็พามาดูรถเกี่ยวนะ ก่อนจะเปิดฤดูกาลจริงให้ดูก่อนไตเติ้ลไปก่อน อีกสักพักหนึ่งก่อนเนี่ยไม่เกินเดือนสองเดือนหรอก ได้เห็นรถเกี่ยวเต็มตามเอเต็มตามทุ่งนาแน่นี่แค่ไตเติ้ลก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ